ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน จากปากคนตายแล้วฟื้น เผยบทกรวดน้ำไทยโบราณ หรือบทกรวดน้ำพญายมราช อุทิศอย่างไรให้ถึงผู้ตาย ประกาศบุญไปให้ไพศาล การทำบุญไม่ว่าจะเข้าวัดทำบุญ ปล่อยนกปล่อยปลา หรือจะทำบุญด้วยวิธีใดก็ตาม มีหลักที่สำคัญอีกอย่าง ที่อาจารย์นิติกฤต กิติศรีวรนันท์บอกว่าขาดไม่ได้ และไม่ควรลืมเด็ดขาด ก็คือการกรวดน้ำ บางคนคิดว่าไม่สำคัญ บางคนกรวดไม่เป็น บางคนไม่เคยแผ่ส่วนกุศลให้ใคร นั่นจะเป็นสิ่งที่ส่งผลต่อไปอย่างเวลาที่คุณไม่มีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์แล้ว และจะเป็นสิ่งชี้วัดว่าคุณจะต้องลงนรกหรือได้ขึ้นสวรรค์ สำหรับเคล็ดลับการทำบุญ คนอื่นเขาจะเริ่มด้วยการปล่อยปลา ปล่อยนก กี่ตัวอะไรต่างๆ อันนั้นคือต้นทาง แต่สิ่งที่อยากให้ทุกคนทำคือปลายทางตอนจบ วิธีการทำบุญมันมีตอนจบที่สำคัญ คือการกรวดน้ำ และคนไทยจำนวนมากไม่เข้าใจเรื่องการกรวดน้ำ บางคนก็กรวดน้ำไม่เป็น มีหลากหลายบทให้ใช้และไม่รู้จะจบยังไง อาจารย์นิติกฤตแนะนำให้ใช้บทนี้ มันจะชื่อว่าบทกรวดน้ำไทยโบราณ อันนี้เป็นชื่อที่เขาตั้งขึ้นมา แต่จริงๆอาจจะไม่ได้ชื่อนี้ก็ได้ เรื่องเล่าของบทกรวดน้ำอันนี้เป็นเรื่องของอาม่าคนหนึ่งที่เป็นคนจีน เมื่อประมาณสัก60 ปีที่แล้ว เขาตายไปไม่ถึง7 วัน เขาก็ฟื้นกลับมาในงานศพที่ลูกหลานกำลังจัดให้ และเมื่อแกฟื้นขึ้นมาได้ ลูกหลานก็ถามว่าทำไมถึงฟื้น แล้วไปไหนมา อาม่าแกก็เล่าว่า เขาตายไปก็มียมทูตมารับไป พอถึงสำนักพระยายม พระยายมท่านก็บอกว่า คนนี้ยังไม่หมดอายุขัย เนื่องจากในตอนนั้น คนจีนจะมีชื่อซ้ำกัน นามสกุลก็แซ่เดียวกัน เขาก็จับวิญญาณมาผิด แต่ท่านบอกว่าไหนๆก็มาถึงนรกแล้ว ก็ขอให้ได้รับรู้ ท่านก็พาทัวร์นรก อาม่าก็ได้เห็นสิ่งต่างๆมากมาย แต่มันจะมีสิ่งที่น่าสนใจที่ว่าไปเจอคนที่อยู่บ้านใกล้กันเป็นชายแก่ที่ตายไปก่อนหน้านี้แล้วชายแก่คนนี้ก็เข้ามาใกล้ๆและขอร้องให้อาม่าเพราะร่างกายของชายแก่คนนี้ที่ศีรษะจะมีขวานจามผ่าศีรษะเอาไว้และมีการเอาเหล้าราดที่หัวตรงที่เป็นแผลเขาก็เกิดความทรมานเขาบอกว่าช่วยกลับไปบอกลูกหลานเขาด้วยว่าในโลงศพจะมีขวานกับเหล้าอยู่ช่วยเอาออกจากโลงให้เขาด้วยอาม่าก็ถามว่าใส่ไว้ทำไมเขาบอกว่าเขาเป็นคนสั่งเองว่าให้ใส่เหล้ากับขวานไว้ในโลงเพราะเขาไม่เชื่อเรื่องนรกเขาคิดว่าเขาจะเอาขวานไปฟันต้นงิ้วและจะกินเหล้าอวดยมบาลพอมาตอนนี้สิ่งที่เขาทำไว้กลับเป็นเครื่องมือทรมานเขาเขาสำนึกแล้วช่วยไปบอกลูกหลานเขาให้เอาออกจากโลงศพที คือแกก็ท่องนรกไปเรื่อยมีเหตุการณ์หลายอย่างและก่อนจะกลับท่านก็สอนให้อาม่าคนนี้สวดมนต์แต่คนแก่คนจีนพูดไทยก็ไม่ชัดท่านก็ให้บทกรวดน้ำมาบทหนึ่งท่านก็ท่องให้ฟังบทกรวดน้ำนี้จะเป็นคำกลอนพออาม่าได้ฟังด้วยความที่มันยาวอาม่าแกก็บอกยมบาลว่ามันยาวจำไม่ได้ท่านบอกว่าพอขึ้นไปจำได้ทุกเรื่อง พอหลังจากแกฟื้นขึ้นมาที่งานศพแกก็เคาะฝาโลงพอเปิดมาแกก็ฟื้นจริงๆแล้วแกก็เล่าในสิ่งที่แกเจอ ข้อพิสูจน์ก็คือแกไปบอกลูกหลานของคนแก่คนนั้นที่ขอร้องให้เอาขวานกับเหล้าออกจากโลงศพให้พอไปบอกทางนั้นก็ตกใจเพราะเป็นความลับของบ้านเขาแต่ทำไมถึงรู้อาม่าก็บอกว่าไปเห็นแบบนี้มาลูกหลานก็เอาเหล้าเอาขวานออกจากโลงศพให้แล้วอาม่าเองก็กรวดน้ำบทนี้ได้และสวดมนต์ไทยได้ไม่รู้สวดบทไหนนะแต่สวดเป็นเฉยเลยและแกก็บอกว่าพระยายมราชฝากบอกว่ากลับไปบอกคนที่โลกมนุษย์ว่านรกสวรรค์มีจริงฝากไปเตือนการทำความดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมีจริง ทีนี้เจอใครอาจารย์นิติกฤตจะแนะนำให้ใช้บทกรวดน้ำนี้มันเหมือนเป็นสิ่งที่เบื้องบนประทานให้และอีกอย่างชาวพุทธจำนวนมากไม่รู้ว่าการกรวดน้ำสำคัญยังไง ครูบาอาจารย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำเล่าเรื่องเกี่ยวกับการไปนรกให้ฟังคนเข้าใจผิดว่าไปสำนักพญายมราชไปเจอท่านนี่เป็นคราวซวยละต้องลงนรกแน่แต่แท้ที่จริงแล้วการเจอพระยายมราชนี่ท่านมีหน้าที่ช่วยเราให้เราจำได้ช่วยให้เรานึกได้ว่าเรามีความดีอะไรเพื่อให้เราไม่ต้องลงนรกท่านก็จะถามว่านึกถึงความดีอะไรออกบ้างท่านจะถามอย่างน้อย3 ครั้ง แต่พอนึกความดีไม่ออก ท่านก็ใช้ตัวช่วยว่าลองประกาศในโลกวิญญาณ มีวิญญาณท่านใดบ้าง ที่รู้ว่าดวงวิญญาณนี้ ชื่อนี้ มีความดีอะไรไว้บ้าง ช่วยมายืนยันหน่อย เพราะถ้ามีพยานยืนยันความดีเขา ก็มีโอกาสขึ้นสวรรค์ แต่เราจะมีใครมายืนยัน ถ้าเราไม่กรวดน้ำและมีพยาน กรวดน้ำแบ่งผลบุญให้คนนั้นคนนี้ เทวดา ต้นไม้นั่นนี่ เจ้าที่เจ้าทาง ก็จะมีพยานประจักษ์ความดีของเรา ถึงเวลาจนแล้วจนรอด เราก็จะต้องไปตรงนั้น เราก็จะมีตัวช่วย มันก็จะส่งผลมาตรงนี้ ถ้าเราทำบุญไม่ปราณีต สักแต่ว่าทำ ตอนจบก็ไม่ได้อุทิศให้ใคร หรือไม่เข้าใจก็ละเลยไม่ทำ เราก็เสียโอกาสในการใช้ชีวิต ฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ ไม่จำเป็นต้องเทศกาลก็ได้ ทำได้ทุกเทศกาลทุกเวลา ถ้ามีโอกาสก็ลองใช้เรื่องนี้ไป คนที่มาช่วยถ่ายทอดก็ได้บุญ สาธุด้วย โลกวิญญาณนั้นมีอยู่จริง แต่คนไม่เชื่อและยังลบหลู่ รับรองว่ามีที่ทรมานแบบเฉพาะให้แน่นอน ต้องเวียนว่ายตายเกิด จนฉลาดรู้ว่าโลกวิญญาณนั้นมีอยู่จริง และบทกรวดน้ำนี้เหมาะสำหรับคนทำบุญใหญ่ เพราะมีคำกล่าวถึงเทวดาที่ละเอียด และเป็นคำกลอนที่ท่องง่าย ใครทำได้ย่อมเกิดผลดีต่อตัวเองแน่นอน คำกรวดน้ำภาษาไทยโบราณ บุญทานที่ทำกลายเป็นข้าวน้ำ เครื่องทิพย์นานา เป็นวิมานทอง เรืองรองโสภา กับทั้งนางฟ้า พันหนึ่งบริวาร เครื่องทิพย์ครั้งนี้ ส่งถึงชนนี บิดายานาน ถึงญาติทุกหมู่ ครูบาอาจารย์ พ้นทุกอย่านาน ได้วิมานทอง ฝูงเปรตทั้งหลาย นรกอสุรกาย หมู่สัตว์ทั้งผอง เต่าปลาปูหอย กุ้งน้อยเนืองนอง จงตั้งใจปอง รับเอาส่วนบุญ สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ ตัวเรานี้ไซ ได้กระทำทารุณ ด้วยกายน้ำใจ ฝากไว้เป็นทุน รับเอาส่วนบุญ อย่าเป็นเวรกรรม อินทราเทวา อีกทั้งพรหมา ท้าวเวสสุวรรณ พระภูมิเจ้าที่ พระอาทิตย์พระจันทร์ พระอังคารพุธทัน พฤหัสบดี พระศุกร์พระเสาร์ เทพเจ้าทั้งหลาย 12 ราศี พระยมพระกาล จตุโลกบาลทั้งสี่ ครุฑธานาคี กินรีกินรา เทพเจ้าทั้งหลาย ทั้งหญิงและชาย จงอนุโมทนา รับเอากุศล ผลบุญนี้หนา ทั้งพระสุธา คงคาวารี ชื่อว่าเข็นใจ ขอจงอย่าได้ ไปบังเกิดมี ความยากอย่าได้เห็น ขอให้เป็นเศรษฐี คฤหบดี มนตรีพระยา คนพาลอย่าได้พบ ขอให้ประสบ คนมีปัญญา เดชะกุศล ได้พ้นอสุรา ขอให้ตัวข้า พบพระศรีอาน ได้ฟังคำสอน จิตใจโอนอ่อน สำเร็จอย่านาน ลุถึงเมืองแก้ว กล่าวแล้วนิพพาน ดับชาติสังขาร จากโลกโลกี และสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับที่มาเนื้อหาข้อมูลดีๆแบบนี้ โดยอาจารย์นิติกฤต กิตติศรีวรนันท์ มาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ